เธอเห็นแมวชื่อละมุดไหม นี่ ดูให้หน่อย ชื่อละมุด
เมื่อแมวหายไปจากบ้านแล้วตามหาไม่เจอ ชาวเน็ตแนะนำเจ้าของแมวใช้วิธีบอกแมวจรแถวนั้นให้ช่วยตามหา แล้วมันได้ผลจริง สวัสดีครับ ท่านกำลังเข้าสู่ Fung Comment ถ้าชอบคลิปของเราก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านล่วงหน้าครับ เป็นเรื่องราวที่คนเลี้ยงแมวเห็นแล้วน่าจะใจฟูกัน เมื่อบัญชีผู้ใช้ TikTok เจนน่าหนึ่งเก้าเก้าห้า ได้โพสต์คลิปเรื่องราวการตามหาแมวของเธอ ที่ชื่อว่าเจ้าละมุด โดยเจ้าละมุดหายออกจากบ้านไปเป็นเวลาหนึ่งคืน ซึ่งเจ้าของก็พยายามออกตามหา แต่ก็หาไม่เจอ จนกระทั่งมีชาวเน็ตแนะนำให้เธอลองเปิดรูปแมวของเธอ ให้แมวจรที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นดู แล้วบอกให้พวกมันช่วย ไปบอกให้เจ้าละมุดกลับบ้าน ซึ่งเมื่อฟังดูแล้วมันไม่น่าเป็นไปได้เลย แต่เธอก็ตัดสินใจลองทำตามวิธีดังกล่าว โดยเธอเปิดรูปเจ้าละมุดจากโทรศัพท์มือถือให้กับแมวจรทุกตัวที่เธอพบ แล้ววานให้พวกมันไปบอกให้เจ้าละมุดให้กลับบ้าน เพราะเธอเป็นห่วง ภารกิจนี้ได้ดำเนินต่อไปด้วยความรักของทาสแมว ที่ผนึกกำลังกับเจ้าเหมียวแมวจรออกกันช่วยตามหา และสุดท้ายแล้วเธอก็ได้เจอกับเจ้าละมุดที่มันค่อยๆเดินปีนขอบรั้วกลับบ้านเข้ามาหาเธอด้วยตัวเอง โดยหลังจากที่จบภารกิจตามหาเจ้าละมุดกลับบ้าน เธอก็ได้นำขนมและอาหารแมวไปให้แมวจรบริเวณนั้น เพื่อเป็นการตอบแทน ที่แมวจรช่วยกันตามหาเจ้าละมุด และบอกให้ละมุดกลับบ้านเป็นผลสำเร็จ สำหรับใครที่ทำหมาหรือแมวหาย ลองใช้วิธีนี้กันได้นะครับ เพราะว่าเขาทำได้ผลกันมาเยอะทั้งในประเทศไทยและที่ต่างประเทศ โดยมีรายการญี่ปุ่นเคยเอาวิธีนี้ไปทดลองในการถ่ายทำรายการตามหาแมว และผลปรากฏว่าได้ผลจริง สำหรับเรื่องราวการตามหาเจ้าละมุดเป็นเรื่องราวที่โด่งดังมากในโซเชียล มีผู้เข้าชมคลิปกว่า สิบเอ็ด ล้านวิว ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ ซึ่งก็ได้แสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้กันอย่างมากมาย สำหรับลิงก์ต้นทางแอดมินวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ โดยชาวต่างชาติจะคิดเห็นกันอย่างไร กับการตามหาแมวโดยใช้วิธีการบอกแมวจรให้ช่วยตามหา ก่อนจะฟังเรื่องราวของวันนี้ ถ้าใครอยากดูคลิปยาวๆแบบไม่มีโฆษณาคั่นคอยกวนใจ แอดมินขอแนะนำโปรแรงของ YouTube Premium ราคาเริ่มต้นแค่ สี่สิบเก้า บาท หรือถ้าเป็นรายเดือนก็จ่ายเพียง หนึ่งร้อยเก้า บาทเท่านั้น และพิเศษสุดๆ ใครอยากดูยาวๆเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทใช้ได้ สอง ปี โปรแรงขนาดนี้จำกัดจำนวนแค่ สิบ ท่านต่อวันเท่านั้นนะครับ รีบเข้าไปจับจองก่อนที่สิทธิพิเศษจะเต็ม สนใจติดต่อไปที่ แอท ด็อกกี้ พี เอ็ม แล้วอย่าลืมแจ้งว่ามาจากช่อง Fung Comment นะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้รับบริการแบบพิเศษสุดๆ เราไปฟังความเห็นของชาวต่างชาติว่าคิดเห็นกันอย่างไร กับการตามหาแมวโดยใช้วิธีบอกแมวจรช่วยตามหา โดยความคิดเห็นแรกได้กล่าวว่า มันเยี่ยมมากเลย ไปขอความช่วยเหลือถูกที่แล้ว แมวหายก็ต้องให้แมวช่วยตามหา ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันเคยทำแบบเดียวกันกับในคลิปนี้เลย แล้วมันก็ได้ผลจริงๆ แมวของฉันกลับมาในวันถัดไป ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า แมวจรคงจะบอกละมุดว่า เพื่อนเอ๋ย แม่แกเป็นห่วงแกมากเลยนะ กลับบ้านไปเถอะเพื่อน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า พวกแมวคงสื่อสารกันออกไปประมาณว่า แม่ของละมุดกำลังตามหาอยู่ ละมุดต้องรีบกลับบ้านได้แล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า อย่าประเมินวิธีนี้ต่ำไปนะ มันได้ผลจริงๆ เจ้าเหมียวของฉันกลับบ้าน หลังจากที่ฉันฝากข้อความไว้กับแมวจรที่อยู่รอบๆบ้านเหมือนกัน ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมได้ยินเรื่องราวแบบนี้ บางทีวิธีนี้อาจจะได้ผลจริงๆ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ลองจินตนาการว่าแมวจรทุกตัวพูดกับละมุดว่า เฮ้ยละมุด แม่แกกำลังตามหาแกอยู่นะ แค่ได้ยินคำนี้ก็อาจจะต้องรีบกลับบ้านแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า ครั้งหนึ่งฉันทำแมวของน้องสาวหาย มันไม่กลับบ้านสามวัน ฉันเห็นแมวจรตัวหนึ่ง ฉันเลยบอกมันว่า ถ้าเห็นแมวเหมือนมัน แต่เป็นสีเหลือง ให้พาแมวตัวนั้นกลับมา แล้วจะให้รางวัลเป็นอาหารถ้าช่วยตามหา แล้วสองวันต่อมา มันก็พาแมวมาให้ฉัน ฉันก็เลยให้ขนมมันไปตามสัญญา ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ฉันคิดว่าแมวพวกนี้มันรวมกันเป็นแก๊ง เป็นกลุ่มเหมือนคน พวกมันสามารถคุยกันได้ พวกมันสื่อสารบอกกันได้ เพียงแต่เราไม่เข้าใจ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า จริงๆ แล้วพวกแมวมันสามารถเข้าใจมนุษย์ได้นะ เพียงแค่มันพูดไม่ได้เท่านั้นเอง ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า ฉันเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง เพราะฉันเคยทำแมวหายมาก่อน แล้วก็ขอให้แมวตัวอื่นช่วยตามหา ขอให้แมวตัวนั้นกลับบ้าน พอวันรุ่งขึ้นมันก็กลับมาพร้อมกันเลย ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า แมวจรคงจะไปบอกกับละมุดว่า เฮ้ย กลับบ้านไปซะ ทาสของแกมันร้องไห้ตามหาแกอยู่ บอกว่าแกหายไปเมื่อวานนี้ มันมาถามหาแกกับพวกเรา กลับไปซะไป หลังจากนั้นละมุดก็เลยกลับบ้าน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า พวกแมวมันรู้ว่าความรู้สึกของมนุษย์เป็นอย่างไร ถ้าละมุดไม่ยอมกลับบ้าน แก๊งแมวจรแถวนั้นคงตบสั่งสอนให้กลับบ้านเองแหละ ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า วิธีนี้มันได้ผลกับฉันหลายครั้ง ตอนทำวิธีนี้ฉันเหมือนคนบ้าที่เดินเข้าไปหาแมว แล้วโชว์รูปให้พวกมันดู แต่ใครจะสนล่ะ ขอแค่แมวของฉันกลับบ้านก็พอ ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงได้ผล แต่จักรวาลของแมวมันลึกลับจริงๆ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ครั้งหนึ่งแมวตัวหนึ่งของฉันหนีออกจากบ้าน ฉันร้องไห้ และบอกให้แมวอีกตัวไปตามหา แล้วคืนนั้นพวกมันก็กลับมาด้วยกันเลย ฉันคิดว่าแมวมันมีความสามารถในการสื่อสารกว้างกว่าที่เราคิดไว้เยอะ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า วิธีนี้มันได้ผลจริง ฉันเคยเห็นหลายครั้งแล้ว ไม่ใช่แค่โลกออนไลน์ ในชีวิตจริงก็ด้วย คนรู้จักที่เคยโพสต์ตามหาแมวเป็นเดือนๆ ลองทำแบบนี้ ปรากฏว่ามีแมวตัวหนึ่งพาแมวของเธอกลับมาส่งถึงบ้านเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า แมวของฉันหลุดออกไปในตอนเช้า แล้วฉันก็ถามแมวจรที่สวนหลังบ้านว่าเห็นแมวฉันไหม แมวจรตัวนั้นก็วิ่งออกไป ฉันก็กลับเข้าไปในบ้านเพื่อเอาขนมเพิ่ม เพื่อไว้ตามหาแมว แต่เมื่อฉันออกไปที่หน้าประตูบ้าน แมวจรตัวที่ฉันถามก็พาแมวของฉันมาส่งถึงหน้าประตูบ้านเลย ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า แมวมันเข้าใจภาษามนุษย์ได้ดี มันเข้าใจมนุษย์ต้องการอะไร เพียงแต่ว่ามันทำเป็นเหมือนไม่ค่อยสนใจเท่านั้นเอง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับฉันเหมือนกัน ฉันทำแมวหายประมาณสามวัน ฉันคอยแต่ถามแมวตัวอื่นๆ โชว์รูปและของเล่นที่เขาชอบ ฉันเกือบจะยอมแพ้แล้ว จนกระทั่งวันที่สาม แมวของฉันก็กลับบ้านในสภาพที่สกปรกไปทั้งตัว ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า นี่เป็นวิธีที่ได้ผลจริงที่ทำตามแบบญี่ปุ่นใช่ไหม คือคุณต้องหาแมวจรแถวนั้น แล้วอธิบายลักษณะของแมวให้คุณฟัง อาจจะโชว์รูปหรือของเล่นที่มีกลิ่นของแมวคุณ แล้วขอให้พวกมันส่งแมวของคุณกลับบ้าน โดยบอกว่าจะให้ขนมเป็นรางวัล แล้วพวกมันก็จะไปตามหาแมวของคุณ แล้วส่งมันกลับบ้าน และความคิดเห็นสุดท้ายได้กล่าวว่า มีทฤษฎีแมวหายของญี่ปุ่นที่กล่าวว่า คุณสามารถขอให้แมวจรจัดในละแวกบ้านช่วยตามหาแมวของคุณได้ เมื่อแมวของคุณหายไป แล้วแมวจรแถวนั้นจะสื่อสารกันเอง เพื่อตามหาแมวที่หายไปของคุณ และนี่คือเหตุการณ์แบบนั้นที่ใช้ได้ผลตามทฤษฎี ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของชาวต่างชาติ กับการตามหาแมว โดยใช้วิธีบอกแมวจรช่วยตามหา และนี่คือความรักของเจ้าของที่มีต่อสัตว์เลี้ยง แม้แต่แมวจรยังเข้าใจความรักของเจ้าของว่าเป็นอย่างไร แม้พวกมันจะไม่มีเจ้าของ แต่ก็ยังเข้าใจในความรัก ความห่วงใย สัตว์ก็เหมือนกับมนุษย์ มีความรู้สึกเช่นเดียวกัน ฉะนั้นอย่าทิ้งขว้างสัตว์เลี้ยง เมื่อเลี้ยงเขาแล้วต้องดูแลเอาใจใส่ จนไปถึงวันสุดท้ายที่เขาจากไป สำหรับเพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอให้รับฟังกันเพื่อความบันเทิงนะครับ ขอบคุณที่รับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ โดยการแปลได้ใช้โปรแกรมแปลภาษาอัตโนมัติแล้วนำมาเรียบเรียง หากผิดพลาดประการใด แอดมินก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ